3 2 1 สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ C.ball Goldricher เหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับแผนหรือว่าจุดเข้าในการเทรดทองนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชื่นชอบในการเทรดสั้น หรือว่าเป็น day trade นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตลาดนะครับในสัปดาห์นี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มา เริ่มกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันสักนิดหนึ่งครับว่าตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เราก็เจอกับข่าวใหญ่นะครับ อย่างเช่นข่าว Non Farm นะครับที่ผ่านมานะครับ กราฟเองก็ได้มีการทุบลงมานะครับ ตอนช่วงที่ข่าวประกาศมา และทันใดนั้นกราฟก็มีการดึงไส้กลับแบบเร็วมากนะครับ เร็วมากนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ test แนวต้านนะครับในโซนของตัว SRD นะครับหรือว่า Support Resistance Dynamic นะครับตรงนี้แล้วก็เกิดการย่อตรงนี้ลงมานะครับ ซึ่งเกิดการ retest ที่บริเวณตรงนี้บ่อยมากๆเลยนะทุกคนนะครับเกิดการ retest ตรงนี้บ่อยมาก ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกราฟกันว่าในตลอดนะครับตั้งแต่วันที่ 13 จนถึงวันที่ 17 นะครับในมกราคมนี้เนี่ยนะครับก็จะเราเองเนี่ยก็จะได้เจอกับข่าวใหญ่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาดูข่าวนิดนึงว่าเราจะเจอข่าวใหญ่อะไรบ้างนะครับ เราจะเจอสัปดาห์นี้นะ เราจะเจอทั้ง Core CPI Core Retail Sale นะครับ แล้วก็การประชุม FOMC นะครับ ที่จะมีการบอกเลยว่าผันผวนนะครับของตัวกราฟทองคำแน่นอน แต่เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ตื่นเช้ามา แล้วก็อยากเทรดทองเลยนะครับ วันนี้เนี่ยณตอนนี้ที่ผมบันทึกอยู่เนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงวันอาทิตย์นะครับ ตอนเวลาประมาณ5ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็อัปเดตไว้เผื่อใครแบบตื่นเช้านะครับ แล้วกราฟเนี่ยมันไปตรงกันกับแผน แล้วเราเองอยากที่จะเข้าเทรดนะครับณช่วงเวลาตอนนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเนาะในการอัปเดตนะครับ ก็ผมก็จะใช้ตัว DZV นะครับหรือว่า Daily Zone Volatility นะครับที่จะบอกโซนความผันผวนของกราฟนะครับแล้วก็ใช้ควบคู่กันกับตัว Support Resistance Dynamic หรือว่า SRD นะครับที่มากับตัว Goldricher นะครับโดยผมก็จะดูในตั้งแต่ Time Frame H4 ลงมาเลยนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยจุดที่เราสามารถ buy หรือที่เรา sell กันได้เนี่ยมีบริเวณจุดไหนกันบ้าง เท่าที่มาดูนะครับ จากตัวโซน DZV เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าแน่นอนตรงนี้มันมาทดสอบนะในบริเวณแนวต้านไปเป็นที่เรียบร้อยเกิดการย่อแล้วนะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับ ถ้าใครที่จะรอ sell เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามารอ sell ที่บริเวณ 2703 นะครับจนถึง 2706 นะครับก็นี้ก็จะเป็นโซนแนวต้านนะครับสำหรับการ sell ได้นะครับเดี๋ยวผมทำแผนไว้ ให้นะครับสำหรับตรงนี้ โซน sell นะนี่ เราต้องใช้เป็นสีแดงนิดนึง นะครับนี่จุดที่เราเห็นนะครับว่าเฮ้ยตรงเนี้ยนะครับตัวแนวต้านนะครับกราฟยังไม่ได้ขึ้นมาทดสอบเลยเนาะ ครั้งสุดท้ายที่กราฟขึ้นมาทดสอบแนวต้านนี้ก็คือช่วงตั้งแต่ประมาณ12ธันวาอุ้ยก็คือครบ1เดือนพอดีเลยนะยังไม่ได้มาทดสอบบริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับอ่ะจุดโซน sell แรกเดี๋ยวอัปเดตไว้ให้ก่อนนะครับก็คือโซน sell นะครับอยู่ที่โซนแรกเลยนะก็คือราคา 2703 ถึง 2706 นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นโซนแรกนะครับสำหรับโซน sell เนาะนะครับและก็ถ้าเรามองย้อนกลับมาเนี่ยนะครับจริงๆตรงนี้มันเคยเป็น แนวต้านนะครับหรือว่าโซน sell มาก่อนนะครับในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับตรงนี้เองเนี่ยจริงๆผมมองว่าตรงนี้ก็ยังคงเป็นแนวต้านอยู่นะครับก็คือถ้าใครที่จะ sell ตรงนี้อาจจะเบาหลอดนิดนึงนะครับกับ ตัว sell นะก็คือ 95 ถึง 98 นะครับนี่นะครับสามารถหานะครับจุดตรงนี้นะครับถ้ากราฟขึ้นมาทดสอบนะครับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหรือว่าเป็นการ retest นะครับสามารถที่จะเข้า sell อีกรอบได้นะครับก็คือราคา 2695 ถึง 2698 นะครับนี่ก็คือตรงนี้ นะครับเวลาที่เราเข้าอย่าไปอัดราคาใดราคาหนึ่งให้เราเฉลี่ยไม้หรือว่าเฉลี่ยออเดอร์ในการเข้าได้นะครับสำหรับการเข้าตรงนี้เนาะตรงนี้อาจจะเบาหลอดนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าตรงนี้มันมีการไม่ผ่านแนวต้านนะครับแล้วเขาเกิดการย่อลงมาเนี่ยนะครับเช่นตอนเปิดมาวันจันทร์ปุ๊บแล้วกราฟเขาเด้งมาตรงนี้เลยนะครับเราก็สมมติเรากราฟไม่ผ่านแนวต้านนี้เขาอาจจะมาทดสอบตรงนี้นะครับซึ่งก็ตรงนี้เป็นแนวรับซึ่งอาจจะเด้งไหมแล้วลงต่ออันนี้ก็เป็นไปได้หมดนะครับแต่เวลาที่เรามองเนี่ยนะครับในอย่างตรงนี้แนวต้านมันเกิดการสัมผัสอย่างน้อยเนี่ยประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับซึ่งมันอาจจะทะลุหรืออาจจะไม่ผ่านแล้วลงถ้าลงก็ลงแรงได้แต่ในกรณีที่ถ้าโซนตรงนี้มันทะลุขึ้นไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็รอเข้าไป sell นะครับที่ตรงนี้ได้นะครับแบบมารออีกทีหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้ นะครับก็คือ 2703 ถึง 2706 ได้นั่นเองนะครับในกรณีที่ โซนนี้นะครับเกิดการทะลุขึ้นไปนะครับแต่ก็ต้องมี stop loss นะครับกันไว้เสมอนะระยะ stop loss ก็สามารถตั้งไว้ที่ราคาตั้งไว้ระยะสักประมาณ500จุดอะไรแบบนี้ได้นะครับ500-600 จุดได้หมดเลยนะครับหรือจะเก็บ scalping 300-500 จุดนะครับอันนี้ก็สามารถดีไซน์ในการวาง TPSL ด้วยตัวเองได้เลยนะครับแต่นี้เป็นการ guideline จุดเข้าให้เพื่อนๆน่าจะเห็นแนวทางเนาะนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นโซน SRD นะครับแต่อันนี้เกิดจากโซน DZV นะครับทีนี้โซน sell ไปแล้วนะครับคือถ้ามันทะลุตรงนี้ไปได้เนี่ยโอ้โห แนวต้านนี่อีกไกลมากนะครับ ก็คือ 2738 เลยเนี่ยโอ้มันจะพุ่งทีเดียวนะครับ ในวันจันทร์ก็ยังไงอยู่นะ ใน H4 เนี่ยก็ไม่มีแนวต้านแล้วถ้าเราดูจากตัว DZV เองนะ แต่ว่าถ้าเราดูจากตัวแท่งเทียนหรือว่าเนื้อเทียนเนี่ยนะครับณแนวต้านที่ผมมองเห็นอีกทีหนึ่งนะ ก็จะเป็นแนวต้านที่บริเวณตรงนี้เลยครับ แนวต้านนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นกรอบนี้ก็ได้อะนะครับ โอเค ก็คือประมาณ 2715 นะครับ ถึง 2718 นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกยุทธศาสตร์นะครับ อีกจุดยุทธศาสตร์หนึ่งของเราได้นะฮะ ในราคา 2715 นะครับ โซน sell อีกอันหนึ่งนะ 2715 นะครับ ถึง 2718 นี่นะครับ ในกรอบตรงนี้เนี่ยก็สามารถมองเป็นอีกจุดนะครับ จุด sell อีกอันนึงได้นะครับ ที่เราจะทำการเฉลี่ยไม้นะครับ หรือว่าทำการเข้าตามกรอบตรงนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะไฮไลท์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งงั้นแปลว่าจริงๆแล้วในตัววันในช่วงวันจันทร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตในเรื่องของโซน sell กันสักนิดหนึ่ง เนื่องจากนะตอนนี้ถ้าเราเปิดตัว sentiment เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยในแทบจะทุก time frame เลยครับ ก็คือมันมีการวิ่งแบบเป็น up trend นะครับ หรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะ sell เนี่ยนะครับ เราก็ต้องดูจุดให้ดีนะครับ เราก็ต้องไปอาศัยการ sell แบบพวกแนวต้านสำคัญนะครับ แนวต้าน H1 แนวต้าน H4 หรือว่าที่โซนจากการ guideline ของผมเนี่ย ผมดูจากตัว SR Dynamic DZV นะครับ แล้วก็โซนสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็คือดูจากแท่งเทียนในอดีตนะครับ ที่เขาเคยฟอร์มตัวนะครับ เป็นแนวต้านมาก่อนก็คือ 2715 นะครับ ดังนั้นใครที่จะ sell นะครับ ก็อาจที่จะลด lot size นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง เพราะว่าเนื่องจากพอเวลามันเป็น up trend แล้วเราพยายามที่จะหาจุด sell เนี่ยนะครับ ในอีกนัยสำคัญหนึ่งมันก็คือการที่เราเองพยายามที่จะสวนเทรนด์อยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นชาวสวนถ้าอยากที่จะลดความเสี่ยงหน่อยก็สามารถเบาหลอตนะครับกว่าการเทรดในปกติได้นะครับ หรือใครรับความเสี่ยงได้นะครับ ก็อยากให้เทรดตาม money management ที่ตัวเราเองเนี่ยรับได้นั่นเองนะครับอ่ะสามโซน sell ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของจุดที่เราจะหาจุด buy กันบ้างนะครับ จุด buy จริง ๆ มันจะมีตรงนี้นะครับ ก็คือ2682 ณตรงนี้เนี่ยนะครับสามารถ buy นะครับ 2682 ถึง 2679 ได้นะครับ ตรงนี้นะ แต่ขอเปลี่ยนสีนิดนึง โอเค ทุกท่านน่าจะพอมองเห็นนะครับ ใครไม่เห็นลองซูมกราฟเข้ามาใกล้ๆได้นะฮะ เนื่องจากนะครับเคยเป็นแนวต้านเก่าของ DZV เนาะแนวต้านถูกทำลายก็จะกลายเป็นแนวรับ ก็ใส่โซนตรงนี้เข้ามานะครับโซน buy นะครับก็คือ 2 เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้นี้ 2682 นะครับจนถึง 2679 นะครับใช่ไหมผมขอลองเช็ค นะครับคำนวณผมคำนวณในหัวถูกหรือเปล่า <laughs> นะครับ ปึ๊บ79นะครับโอเคถูกต้องนะครับ2682ถึง2679นะครับแล้วก็อีกทีนึงเนี่ยก็จะมี โซน D โซน SRD นะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็นราคา 7064คือถ้ามี2เส้นแล้วมันใกล้เคียงกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมถ้าเป็นผมจะมาเข้าในโซนตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้เลยเนี่ยนะครับราคาท้ายๆเลยก็คือ65นะครับถึง62นะครับ65ถึง62ตรงนี้ นะครับโซน buy SRD 2665นะครับถึง2662โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นจุดที่สามารถเข้า buy ได้นะครับ แต่เราก็ต้องรอให้กราฟ มาถึงโซนด้วยนะฮะ <laughs> โอเคไหมนะครับแล้วถ้ากราฟมันจะไปมากกว่า2โซนนี้เนี่ยนะครับเราก็ค่อยไปว่ากันในหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากอันนี้อัปเดตไว้ช่วงกลางคืนนะครับซึ่งกำลังจะเที่ยงคืนละนะครับเผื่อใครที่ตื่นเช้ามานะครับแล้วอยากที่จะเทรดก่อนนะครับเราจะได้ เห็นจุดเข้าแล้วก็ได้เข้าเทรดก่อนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับโซน sell นะครับมี3โซนตามนี้ นะครับไล่ค่อยๆไล่เลยนะครับซึ่ง ในตอนที่เวลาเราตื่นมาเวลามีคนชอบถามเนาะว่าวันจันทร์มองว่ากราฟจะไปทางไหนเนี่ยนะครับผมมองว่า คำถามเนี่ยนะครับตอบได้ง่ายมากเลยคือมันขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเนี่ยตื่นมา เจอกราฟกี่โมงบางคนตื่นเช้าก็จะเห็นกราฟเนี่ยราคาหนึ่งบางคนตื่น 11 โมงก็เห็นกราฟราคาหนึ่งตื่นบ่ายเห็นอีกราคาหนึ่งหรือตื่นหลังจากบ่ายก็จะเห็นอีกราคาหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราตื่นกราฟไม่ใช่ตื่นกราฟเราตื่นแล้วมาเจอกราฟกี่โมง นะครับแล้วกราฟในตอนนั้นเนี่ยนะครับมันเข้าเงื่อนไขในการเทรดอย่างไรบ้างนะครับซึ่งการเทรดตามโซนเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับในระดับหนึ่งตรงที่ว่าเราแค่รอแค่กราฟมาหลักการในการเข้าเนี่ยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเช่นตอนนี้เราเห็นกราฟอยู่ตรงนี้เนาะมันเกิดการปิดนะครับปิดราคาอยู่ที่กลางทางเราแค่รอให้กราฟเนี่ยไปชนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยง่ายมากเลยนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นโซน sell หรือว่าโซน buy ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเปิดมาแล้วกราฟขึ้นไปโซน sell เราก็เฉลี่ยไม้เข้านะครับโดยการ แบ่งหลอตนะเช่นเข้าออเดอร์แรกนะครับ95 96 97นะครับหรือ98นะครับต้องกระจายหลอตในการเข้าบางครั้งมันอาจจะไปแค่95 96หรือลงเลยแบบนี้นะครับแล้วก็หาจุดในการ take profit หรือปิดกำไรได้เลยนะครับแล้วก็หรือจะถือมาถึงจนโซน buy แล้วพอกราฟมาถึงโซน buy เราก็ buy ต่อขึ้นไปปิดกำไรแนวต้านหรือปิดกำไรตามระยะ TP ที่เราต้องการเช่น300จุด500จุดนะครับ 1,000 จุดหรือ 1,500 จุดอันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแต่ละบุคคลนะครับแต่ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยากที่จะมา guideline นะครับให้เพื่อนๆได้มีแนวทางนะครับในการเข้าออเดอร์นะครับสำหรับในช่วงตลาดวันจันทร์ที่จะถึงนะครับก็คือถึงแล้วแหละ <laughs> โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นครับใครที่ชื่นชอบนะครับโซนจุดเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็อยากที่จะเข้ามาจอยนะครับในกลุ่ม community ที่จะมีทั้ง Signal นะครับมีทั้งคลาสสอนนะครับแล้วก็มีเครื่องมือ Sentiment Update นะครับเป็นเรียกว่ารายชั่วโมงเลยหรือว่าการดูเทรนด์แบบนี้เนี่ยนะครับแทบจะทุกชั่วโมงเลยทำให้เราสามารถที่จะรับรู้ว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นอะไรณตอนนั้นน่ะเราก็จะสามารถเลือกกลยุทธ์ในการเข้าเทรดได้อย่างละเอียดนะครับแล้วก็แม่นยำนะครับเฉียบคมมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับรวมถึงใครที่อยากที่จะเปิดบัญชีเทรดนะครับกับผมนะครับเพื่อ join community นะครับก็สามารถที่จะทักมาที่ลิงก์ description ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวผมดูแลขั้นตอนการสมัครรวมถึงการเปิดพอร์ตนะครับให้กับทุกคนนะครับที่อยากเข้ามาจอยกันใน community นะครับเมื่อเปิดพอร์ตนะครับฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาจอยใน community ได้เลยนะครับใครที่พร้อมแล้วทักมาได้เลยเดี๋ยวเจอกันใน Community Goldricher นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเทรดวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับแล้วก็ใครอยากดูไลฟ์เทรดสดนะครับก็มาเจอกันนะครับในทุกๆวันอังคารพุธพฤหัสนะครับที่ไลฟ์ในช่องนี้ได้เลยนะครับในช่อง Ball Goldricher เจอกันครับสวัสดีครับ